ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
อันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธัมมังอนัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
เอาไม่ติดผมอ่ะ
วันนี้อยู่กับเราทั้งวันเลยนะคะ
เชิญเลยนะครับพี่เชิญเลยครับ เอาถ่ายรูปด้วยถ่าย
ใจได้นะ
วันนี้คุณครูที่เกษียณมาใส่บาตรครับ ปีนี้มี4ท่านครับ มีพี่มงคลเป็นผู้นำ โอ้โหผู้นำ นะครับท่านเจ้าคุณครับ ยังครับยังต้องอยู่รับใช้ท่านอีกครับไป
ถ่ายหรือเปล่าคะ
วันดี
ถึงว่าจะไปทอดกฐินกันที่ไหน
ครับ เดี๋ยวตามคุณลุง
เจ้าคุณอาจารย์นั้นต้องแบบยกไว้เหนือหัว
เรียนได้สำรวมรู้เรื่องเรียนรู้เรื่อง
ต้องยกเหนือหัว
แจ๋วนะครับเห็นว่าจะละทางโลกแล้วครับเห็นว่าจะละทางโลกแล้ว น่าจะไปเอาดีทางธรรม วันนี้จะไปละทางโลก สาธุเลยไหมสาธุแล้วพี่
ว่า บาสิกาก็สามารถศึกษาพระธรรมได้
ตัดเลยพี่ตัดเลย ได้พี่ เป็นชีองค์แรกของวัดเทพเลยพี่
ขอก็
เห็นไหม
หลวงตาดูผอเขาแซวลองส
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมิท่านพระคุณเจ้า ปลื้มสมนัตกันใหญ่เลย
สุดท้ายวะ
ท้ายวะ
วันนี้วันสุดท้ายสอบ
หยุดไหมวะ
หยุดพรุ่งนี้ หยุดแล้วก็หยุด
ท่านนคร ที่พัก ถูกไหม
ออกไปแล้ววันหนึ่ง
ไม่ใช่หมาย ลืมไปแล้ว ยืม
อยู่อ่ะ ไม่อยู่
ไม่ใช่ตะกร้า ใช้ตะกร้าที่ได้
จริงเลยครับ
มีคนเดียว
เขาเดิน
ไม่พ่อมันยังไม่มา
อ๋อครับ
ยังมีความแรง
ไปแล้ว
สาธุครับครับ ก็เรียนเก่าพี่ก็เรียนเก่าครับ 91 8 ปี ดีครับพี่ ตัวหล่อนะ
พี่หมูวันนี้คือมีเกษียณงานเกษียณวันนี้
งานเกษียณเลย
มีงานเกษียณ
งานเริ่มต้นพี่มงคลบอกงานเริ่มต้น งานเริ่มต้นสว
แล้วไปใส่กองทุน
กองทุน ได้หากันนี่ให้อย่างเขาอ่ะในพวกนี้พวกกองทุน อ๋อต้องบอกเขาหาแล้วเขา
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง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 สาธุ แข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรงครับแข็งแรงครับผม